แต่ว่าเราจะขี่แบบชิวๆนะ ไปแล้วอ่ะ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่ในช่อง Natt Racing นะครับทุกคน เดี๋ยววันเนี้ย พอดีว่าเป็นวันหยุดนะทุกคนก็เลยจะไปซื้อน้ำมันเครื่องนะ แต่ไม่ได้เปลี่ยนคันนี้นะทุกคนอีกคันหนึ่งฟีโน่อะ แต่จริงๆแล้วร้านน้ำมันเครื่องอยู่ใกล้ๆอะร้าน เขาเรียกอะไร ร้านพวกขายน้ำมันเครื่องอะมันอยู่ใกล้ๆนะ แต่ว่าด้วยวิถี biker ของเราอะ เออเรา ก็ต้องมาขี่รถเล่นหน่อยอะ ใกล้ๆเราไม่ไปแล้วเราอ้อมนะทุกคน แดดร้อนมากเลยทุกคน ไม่ได้ใส่ถุงมือมาด้วยนะไม่ ก็หลังจากที่จอดตากแดดตากฝนไว้นะทุกคน เดี๋ยวเอามา ขับรถเล่นสักหน่อย จอดจนสนิมโซ่เกาะแล้วนะเดี๋ยวเอามาสลัดสนิมซะหน่อย น้ำมันก็จะหมดแล้วทุกคนดู ช่วงนี้แถวไหนหนาวแล้วบ้างทุกคน คอมเมนต์บอกได้นะ ส่วนที่ผมอยู่ก็หนาวนะหนาวตอนเช้านะ กลางคืนเอ้ยกลางวันก็ร้อนน่ะ เดี๋ยวผมว่าจะไปเติมน้ำมันก่อน น้ำมันก็ใกล้จะหมดแหละ เออเดี๋ยว ภาษีก็ใกล้จะหมดแล้วก็คงต้องต่อนะทุกคน เงินก็ยังไม่มีด้วยช่วงนี้ จริงๆเราขี่ไปตรงนั้นแป๊บเดียวอะ แป๊บเดียวก็ถึงร้านแล้วอะแต่ว่า นั่นแหละด้วยวิถี biker ของเราอะ เราก็ต้องออกมาขี่รถเล่นหน่อย หลังจากที่ อาทิตย์กว่ามั้งทุกคน ที่ไม่ได้ เอารถออกมาขี่นะโหแดดก็ร้อนนะ แต่ว่าเราจะขี่แบบชิวๆนะเราไม่รีบนะ แดดร้อนมากทุกคน ตอนช่วงเช้าๆก็ยังว่าหนาวอยู่นะ โอ้โหในซอยรถอย่างเยอะเลยอะ เอ้ยเราก็หลอกมันเนี่ยในกระจกอะ บอกไป แอมบูเลน รถเยอะด้วยในซอย โหน้ำมันจะหมดอ่ะ เดี๋ยวไหนอะ เปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวไหนวะ เฮ้ยบางจากเขารับสแกนเปล่าวะ อ๋อรถติดยาวเลย แถวนี้มันไม่ค่อยมีปตทเลยนะทุกคนส่วนใหญ่จะเห็นแต่บางจากนั่นก็บางจาก ตรงนี้ก็บางจาก จริงๆผมอยากเข้าปตทนะ ไม่แน่ใจว่าข้างหน้ามันมีหรือเปล่าปตทอ่ะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นนอนในเลยทุกคน พูดก็ไม่ค่อยจะได้ กินอะไรก็ไม่ค่อยจะได้เลย โอ้โหแดด สุดยอดแดดไม่ได้เอาแว่นมาด้วย โอ้โหรถเยอะ มีปตทไม่เอ่ย ถ้าไม่มีเราก็เข็นด้วยกันนะทุกคนเฮ้ยไฟอะไรแวบๆวะ มีพี่ดวดปะเนี่ย เอ้ยมันไม่มีปั๊มยังเลย เอ้ย กลัวอะไรวะ อ๋อเขา เขาน่าจะทำถนนนะทุกคน ไม่ทำถนนก็ตัดหญ้า เอ้ยเจอปตทแล้วทุกคน เอาแต่อยู่ฝั่งนู้นอะ เรากลับรถได้ปะ รู้สึกว่ายางมัน แบนว่ะทุกคน เติมน้ำมันก่อน เงินเดือนออกบางทีเราเติมเต็มถังไปเลยทุกคน อ่าเก้าห้าอยู่ไหน เราเข้าช่องนี้นะทุกคน โอ้ย ทำไมรู้สึกว่ามันหนักวะ เก้าห้าน้อยหนึ่งครับ สแกนนะครับ พอดีแวะเติมน้ำมัน ร้อยหนึ่ง ได้เพิ่มมาขีดเดียวนะ โอ้ เฮ้ย ไปแล้วอ่ะ ใกล้ๆเราก็ไม่ไปกันนะ เราชอบขี่อ้อมนะทุกคน ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เข้าเมืองเลยนะทุกคน คราวก่อนก็ ไปร้านนมนะ แต่ว่าลืมถ่าย ลืมอัดวิดีโอไว้ ผมจะได้มากเลย ไปกันประมาณ สามสี่ลำมั้งทุกคน แล้วก็ไปเจอที่ร้านร้านนมร้านนมมันนมคาม หรือเปล่าวะ เออ นั่นแหละ เขาน่าจะมาเป็นสิบสิบคันเลยอ่ะ อันนี้เราต้องเลี้ยวเปล่าวะ เอ่อตอนแรกเราก็เลี้ยวเข้านี่อะแล้วหลงเลยทุกคน <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยได้มาทางนี้บ่อยสักเท่าไหร่ มันน่าจะต้องไปเลี้ยวข้างหน้านั่นมั้ง แถวนี้ก็จะเป็นน้ำก่อยนะ เขาก็จะขายพวกปลาเค็มค่อนข้างจะเยอะ อืม เราเลี้ยวขวาไป ฝั่งซ้ายมือเราก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคน ฝั่งซ้ายฝั่งนู้นเลย นะ แล้วมันก็จะเป็น เขาเรียกอะไรที่จอดเรือท่าเรือเออ อืมกลิ่นปลาเค็มก็แดงนิดนึง ตรงนี้เขาซ่อมเสร็จแล้วอ่ะ ตอนผมมาตอนนั้นก็ยังทำไม่เสร็จนะ ถนนตรงนี้เละมากเลย เป่าผมไม่ได้คาดเอวแล้วมันก็ไปตีกับ ถังน้ำมันนะทุกคน และประเด็นคือไม่มี ไม่มีกันน้อยถังน้ำมันด้วยนะ ใกล้ถึงแล้วทุกคน โอ้โห รถติดจังวะ โอ้โห รถติดอะไร ไอ้ดอน ขนาดตรงนี้ยังติดเลยอะ แล้วตรงที่เราจะไปซื้อน้ำมันเครื่องอะ ตอนนี้เก้า โหร้อนมาก ตอนนี้เก้าโมงกว่าแล้วทุกคน ออกมาตั้งแต่ แปดโมงกว่าน่ะ หรือเปล่าวะ โอ้ เดี๋ยวเราก็ไปตามเขานะ โอ้โห นอนขามากตอนนี้ ไม่ได้ใส่รองเท้ามา <laughs> เหมือนจะไม่เลยทุกคน ก็ <laughs> ถ้าขี่รถไม่สุภาพก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยผู้ร่วมใช้ถนนกันด้วยนะ เพราะมันต้อง มันต้องทำอย่างนี้จริงๆอ่ะ เพราะว่ารถมันติดนะทุกคนมันจำเป็นนะ แต่เย็นพี่เบนซ์ แต่ว่าเราใกล้จะถึงแล้วนะ อ๋อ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  ตรงนี้ก็ ติดประจำมาทุกคน แต่ว่าร้านที่เราจะไปเนี่ยมันอยู่ตรงไหนวะ น่าจะอยู่ตรงแถวๆโค้งนี้แหละเท่าที่จำได้นะ ผมก็ไม่เคยมานะ ผมอยู่ตรงนี้พอดีเลยอะ กดอย่างวะ โอ้ย โห โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาต เข้าไปเลือกน้ำมันเครื่องก่อน นะครับผมก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม